ดอกเตอร์เหยิน Channel ช่องกีฬาน้องใหม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านกลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับ จู่ๆนะครับกระแสข่าวในการย้ายออกจากอินเตอร์มิลานครับของอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยวันนี้มันก็มาแรงซะเหลือเกินครับหลังจากที่คอนเต้นะครับรู้สึกไม่เห็นด้วยเลยครับกับแผนการต่างๆในอนาคตของกลุ่มซูหนิงกรุ๊ปนะครับผู้บริหารนะครับหวังให้สโมสรเนี่ยทำกำไรเลยครับจากตลาดซื้อขายนักเตะหนนี้นะครับซึ่งนี่เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับว่าคอนเต้นะครับกำลังเดินสวนกับสายน้ำนะครับเพราะสิ่งที่เขาต้องการจากอินเตอร์นะครับคือการที่ทีมเนี่ยมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งมากกว่าเดิมครับแล้วก็สามารถสู้กับทีมอื่นๆในฟุตบอลยุโรปได้ครับลำพังนะครับแค่เป้าหมายในการทำกำไรจากตลาดซื้อขายนักเตะหนนี้เนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆแล้วครับถามว่านะครับมันจะกำไรได้ยังไงเลยครับคำตอบสำหรับคำถามนี้เนี่ยก็คือการขายหนึ่งในนักเตะคนสำคัญออกไปครับหากทำแบบนั้นนะครับแน่นอนครับว่ามันสวนทางกับความต้องการของคอนเต้อย่างสิ้นเชิงครับ เอฟ ซี Inter News นะครับก็ได้รายงานออกมาครับว่าอินเตอร์เนี่ยหวังปล่อยนักเตะที่พวกเขาไม่ได้ใช้งานครับอย่างเช่นครับในรายของชูเอามาริโอครับดัลแบร์และก็รัตยาเนียงโกลันเป็นต้นครับแต่มันก็ยังคาดเดาไม่ได้เลยครับว่าอินเตอร์เนี่ยจะขายนักเตะเหล่านี้นะครับได้ในราคาที่ตัวเองเนี่ยตั้งไว้หรือไม่ครับมันทำให้บอร์ดบริหารของอินเตอร์นะครับไม่สามารถรับประกันกับคอนเต้ได้ครับว่านักเตะคนสำคัญเนี่ยจะไม่ถูกปล่อยครับซูหนิงนะครับทำให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของพวกเขานะครับมาตลอดเลยครับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ครับพวกเขาเนี่ยอยากประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ไม่เคยปล่อยนักเตะคนสำคัญเนี่ยออกไปจากทีมแม้แต่รายเดียวครับ และหากมีการปล่อยนักเตะคนสำคัญออกไปจริงๆนะครับนี่ก็จะเป็นตลาดซื้อขายหนแรกครับที่อินเตอร์เนี่ยเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆครับ เอฟ ซี Inter News นะครับก็ได้รายงานต่ออีกนะครับว่าคอนเต้เนี่ยจะยอมคุมอินเตอร์ต่อไปครับโดยลดความทะเยอทะยานลงมาครับเพียงแต่ว่าเนี่ยต้องอยู่ในเงื่อนไขเดียวเท่านั้นครับคือซูหนิงเนี่ยต้องยอมแถลงข่าวครับว่าพวกเขาเนี่ยตั้งใจทำอะไรกันแน่ครับทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้เห็นนะครับว่าแผนการของทีมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเรียบร้อยแล้วครับและทำให้ชัดเจนครับว่าซูหนิงเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าอินเตอร์ครับจะต้องคว้าแชมป์คอนเต้นะครับไม่อยากอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับปีนี้อีกแล้วนะครับที่เขาเนี่ยต้องแบกรับภาระความกดดันจากทุกๆที่เลยครับจากการที่ซูหนิงนะครับไม่ยอมทุ่มเงินเสริมแกร่งตามที่เขาต้องการนะครับในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วครับอีกทั้งนะครับคอนเต้เนี่ยยังไม่อยากรับมือกับความรู้สึกของนักเตะนะครับที่รู้สึกเป็นกังวลเลยครับกับสถานการณ์ของทีมในช่วงฤดูกาลหลังครับซึ่งเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนครับทั้งลากาเซตตาเดโรสปอร์ตนะครับกับจานลูก้าดิมาซิโอเนี่ยสองสื่อนี้นะครับก็มองไปในทางเดียวกันครับว่าการขู่ลาออกของคอนเต้นะครับนี่คือการส่งสัญญาณให้ผู้บริหารเนี่ยเปลี่ยนแปลงท่าทีของพวกเขาครับและณเวลานี้นะครับก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับว่าคงเป็นเรื่องน่าแปลกใจสุดๆนะครับหากที่สุดแล้วนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะยอมอ่อนข้อกันคนละครึ่งครับ พวกเขาเนี่ยพร้อมเจรจาครับเพื่อยุติสัญญาที่ยังเหลืออีกหนึ่งปีครับพวกเขาเนี่ยอยากแยกทางกันด้วยเงื่อนไขที่รับได้ครับและคอนเต้นะครับก็อาจจะได้เงินค่าเหนื่อยนะครับสำหรับช่วงที่เหลือเนี่ยเป็นค่าชดเชยครับส่วนผู้บริหารระดับสูงขึ้นมาหน่อยนะครับอย่างเบปเป้มารอตต้าครับกับปีเอโรออซิลิโอนะครับพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็พร้อมที่จะอยู่กับทีมต่อครับพวกเขาจะทำตามครับนโยบายที่สตีเวนจางเนี่ยสั่งการลงมาครับและพยายามทำให้อินเตอร์นะครับอยู่ในระดับท็อปต่อไปครับพร้อมกับใช้งบประมาณนะครับอย่างประหยัดรอบคอบมากกว่าเดิมครับส่วนตัวเลือกที่จะมาแทนคอนเต้เนี่ยก็มีทั้งแม็กอัลเลกรีครับที่มีหลายทีมอยากได้หรือแม้แต่มอริซิโอ ซารี่นะครับซินิซ่า มิไฮโลวิช แล้วก็ซิโมเน่ อินซากี้ครับนี่คือแคนดิเดตทั้งหมดนะครับที่จะเข้ามาคุมทีมอินเตอร์นะครับต่อจากคอนเต้ครับแต่ว่าณบัดนี้เนี่ยอินเตอร์ก็ยังไม่ได้มีการติดต่อกับอัลเลกรีแต่อย่างใดครับการเซตต้านะครับก็ยังมองอีกนะครับว่าคอนเต้เนี่ยออกแน่นอนเลยครับขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นตอนไหนเท่านั้นเองครับแถมคอรี่เอเล่เดโลสปอร์ตนะครับพวกเขายังบอกอีกด้วยนะครับว่าท็อตแนมสเปอร์ครับคลั่งไคล้ในตัวของคอนเต้เป็นอย่างมากครับแต่ประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือการไปรับงานที่สเปอร์ครับนี่อาจทำให้คอนเต้เนี่ยเจอความยากลำบากเหมือนกันครับเพราะว่าสภาพการเงินของทีมไก่เดือยทองนะครับไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีเท่าไหร่นะครับแถมอาจเสียนักเตะคนสำคัญออกไปอีกครับนี่จึงแทบไม่ต้องตั้งคำถามเลยครับว่าเขาเนี่ยจะต้องมีปัญหากับดานิเอลเลวี่อย่างแน่นอนครับในอนาคตอันใกล้นี้ครับส่วนนักเตะที่มีข่าวว่าจะย้ายนะครับก็อย่างเช่นสเตฟานเดอร์ฟลายนะครับที่ตอนนี้เนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวออกมาจากมิโนไลโอล่าบ้างแล้วครับคอรี่เอเล่เดลสปอร์ตนะครับสื่อเจ้าเดิมเนี่ยก็ระบุว่าไลโอล่านะครับได้มี action ออกมาครับเขาเนี่ยครับได้นำเดอร์ฟลายครับไปเสนอขายให้กับหลายๆสโมสรใหญ่ในยุโรปครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนารวมอยู่ด้วยนะครับโดยที่ทางบาร์ซ่านะครับก็สนใจจะนำเมียเลมปานิชนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในดีลนี้ด้วยครับหรืออย่างเลาตาโร่มาร์ติเนสนะครับนี่ก็อาจเป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกโน้มน้าวให้ย้ายออกนะครับรวมไปถึงอัตลัฟฮาคิมี่นะครับที่มีเอเย่นคนเดียวกันเลยครับกับเลาตาโร่นะครับซึ่งฮาคิมี่เนี่ยก็ได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่ยังบอกไม่ได้นะครับว่าบาเยิร์นเนี่ยให้ความสนใจฮาคิมี่เนี่ยมากน้อยขนาดไหนครับส่วนอนาคตของโรเมลูลูกากูนะครับนี่ก็ดูเหมือนว่าทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคอนเต้ครับจะอยู่หรือไปครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นคำพูดนะครับที่ออกมาจากแดนแมคคาที่นะครับสายข่าววงในของสโมสรเชลซีครับและจนถึงตอนนี้นะครับลูกากูเนี่ยก็เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของเชลซีไปแล้วครับ เดอะเทเลกราฟนะครับก็ได้ยืนยันเช่นกันนะครับว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงครับและนี่เนี่ยจะส่งผลกระทบต่ออินเตอร์ไม่น้อยเลยเลยครับหากลูกากูเนี่ยไม่อยู่กับอินเตอร์ในฤดูกาลหน้าครับกลับมาที่คอรี่เอเล่เดโลสปอร์ตอีกรอบหนึ่งนะครับพวกเขาเนี่ยก็รายงานข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องเลยแหละครับเกี่ยวกับนักเตะที่อินเตอร์เนี่ยจะปล่อยออกครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีชื่อของอเลสซานโดรบาสโตนี่ครับที่เป็นอีกคนที่มีข่าวจะย้ายออกครับเขาถูกแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ เป๊ปเนี่ยต้องการทำให้บาสโตนี่นะครับเป็นนักเตะที่ดีขึ้นครับ กระนั้นแล้วนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเนื่องจากอินเตอร์เนี่ยได้เตรียมเสนอสัญญาฉบับใหม่เอาไว้แล้วครับรายละเอียดสัญญาต่างๆนะครับมีความชัดเจนแล้วนะครับเพียงแต่ว่าปัญหาตอนนี้เนี่ยคืออินเตอร์นะครับอยากจะจัดการกับเรื่องเงินทองให้เรียบร้อยซะก่อนครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับประเด็นสำคัญเนี่ยคือด้วยความที่ผลงานของกองหลังแมนซิตี้นะครับที่มันยอดเยี่ยมอยู่แล้วเนี่ยมันจึงน่าสนใจนะครับว่าที่สุดแล้วเนี่ยแมนซิตี้จะดึงกองหลังเข้ามาใหม่หรือไม่ครับแต่ถ้าซื้อเข้ามานะครับเพื่อแทนนาธานอาเก้เนี่ยอันนี้ก็อาจจะน่าลุ้นหน่อยนะครับเพราะว่าอาเก้เนี่ยกำลังเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากครับเพราะว่านับตั้งแต่ย้ายมาจากบอร์นมัธเนี่ยเจ้าตัวก็เจออาการบาดเจ็บระยะยาวครับแถมมีรายงานว่าโชเซ่มูรินโญ่นะครับก็มีความสนใจในตัวของอาเก้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการย้ายไปโรม่าเนี่ยอันนี้ก็น่าทำให้อาเก้นะครับมีบทบาทในทีมมากขึ้นครับจากการได้ร่วมงานกับมูรินโญ่ครับและนี่แหละครับคือสถานการณ์ของอินเตอร์ณเวลานี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าที่สุดแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยจะรั้งใครเอาไว้ได้บ้างครับแต่วันนี้ทุกท่านนะครับสามารถแสดงความเห็นพูดคุยใต้คลิปกันได้เลยในคำนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าสวัสดีครับ